ขอพูดคำแรกเลย ให้กับ อาร์เตต้า และบอร์ดบริหารว่าไอ้ แล้วก็ขาย ขายไอ้ไอ้ไอ้เชียนั่นซะ มหาเทพเอ็นเกเทียกูขอร้อง ไม่มีทรงเลยเลยปกติผมดูบอลนะ ดาวรุ่งเนี่ย คือถ้าคุณ ตอนนี้ยังไม่เก่งเนี่ยแต่อย่างน้อยอ่ะสภาพร่างกายอ่ะต้องมี potential หน่อย potential เนี่ยหมายความว่าพัฒนาได้ อาจจะมีความเร็ว อาจจะเคลื่อนที่ได้ดี รู้ตำแหน่งยืน ตัวใหญ่บังบอลได้ แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย คุณเห็นอะไรบ้างไหมจากเอ็นเกเทียที่ผมพูดมาเนี่ย ผมถามจริงๆเออคอมเมนต์เข้ามา หน้าเป้าเถอะกูไหว้ขอร้องอาร์เตต้า เออเหมือนปีที่แล้วเลยเนาะเสมอลิเวอร์พูลทีเดียวเรียบร้อยเลย ปีแล้วเราเราเราคิดว่าเป็นเพราะว่าซาลิบาเจ็บแต่พอ ตอนนี้ตัวจริงเราก็ยังอยู่ครบนะแต่ว่าแม่ง มันที่ฟอร์มทีมเราเองโทษใครไม่ได้ ต้องหาหน้าเป้าคมๆอ่ะ คือแบบ บางทีเราไม่จำเป็นต้องดีเล่นดีกว่าเขานะ แต่ขอให้มันคมอ่ะ มีโอกาสยิงยิงได้อ่ะนี่แม่งแบบว่าทีมเราแม่งอย่างเกมเจอเวสต์แฮมเงี้ยแม่งโอกาสยิงสามสิบครั้ง ครองบอล เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แพ้ สองศูนย์ มันแสดงว่าเราไม่คมไง ต้องซื้อหน้าใหม่ แล้วก็ขายเอ็นเคเทียทิ้งซะไอ้มหาเทพเอ็นเคเทียเนี่ยไอ้เวน ดูมาแม่งไม่มีทรงเลย โอเดกาดกูว่าปั้นไปเหอะไอ้เหี้ย แม่งก็มายิงกันเกมนัดเจอเวสต์แฮมเนี่ยโอ้โหทั้งไขว้ทั้งแทงทะลุช่องสารพัดแล้ว ทำจนไม่รู้ทำไงแล้วลูกพี่โอเดกาดกูเนี่ย แต่แบบซาก้ากูยิงชนเสาบ้างเชซุสหม่งออกบ้างเงี้ยแม่ง นะเดี๋ยวผมค่อยใส่ทีหลังจบเกมถ้ามันแพ้นะเดี๋ยวผมค่อย เขาเรียกว่า ระเบิดพลังแล้วกัน ใช่ไหมแมนซีเขา ได้แชมป์มาตลอดเขายังไม่หยุดพัฒนาตัวเองเลยเขายังไม่เสริมฮาลงฮาเลนอ่ะ ที่เราเป็นใครอาร์เซนอลเพิ่งขึ้นมา จะมาบอกว่านี่ดีพอจะลุ้นแชมป์หรอก็ไม่ใช่ คือทีมอื่นทีมเราพัฒนาทีมอื่นเขาพัฒนาเหมือนกัน มีมือมีตีนเหมือนกันไง เนี่ยเราเราเราโดนสวนแล้วเนี่ย แมนซิตี้ก็คือแมนซิตี้วันยังค่ำแล้วตอนนี้ยิ่งเดอะบอยกลับมาแล้วด้วย เห็นผมเห็นมันโดนนำก่อนทีไรนะ ผมคิดในใจเลยเดี๋ยวแม่งก็กลับมาได้แล้วมันก็กลับมาได้ตลอดสองหนึ่งสามหนึ่ง ตลอด คอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวผมจะช่วยพูดออกคลิปให้เผื่อแม่ง เผื่อเดต้ามันมาดูไอสัตว์เอ้ย งงเลยกูใช่ไหม เอาก็เอางี้ก่อนดีกว่านะ ผมไม่ได้ดูทั้งเกมนะผมบอกตรงผมไปเที่ยวกับที่บ้านมาแล้วก็กลับมาก็ครึ่งหลังละ แล้วก็กว่าผมจะสร้าง แบบทำมงทำไม่เสร็จอ่ะก็สองหนึ่งแล้วไงแต่ว่าผมจะขอพูดแบบ แบบภาพรวมก็แล้วกันนะ ใส่มาทีมอื่นสะใจนี่ ขอพูดคำแรกเลย ให้กับ อาร์เตต้า และบอร์ดบริหารว่าไอ้ คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง หรือที่สองที่สามคนที่คุณส่งลงประจำนะครับพี่ต้าครับคือ คือมึงไม่สามารถเอาผู้เล่นชุดเดิมเนี่ย มา เล่นดีทั้งฤดูกาลได้ผมบอกไว้ก่อนเลย คือ ฟอร์มดีตอนฟอร์มดีผมก็ชมนะผมไม่ว่าอะไรหรอกคือแบบช่วยๆกันยิงคนละสี่ห้าเม็ด รวมๆกันมันก็เยอะก็จริงอ่ะเพียงแต่ว่า คุณจะมาคาดหวังให้ผู้เล่นชุดๆเดิมๆเนี่ย ยิงทั้งฤดูกาล มันเป็นไปไม่ได้ ไอ้แม่เย็กเข้าใจไหมคือ เหมือนคุณนั่งเล่นฟีฟ่าอยู่ทั้งวัน คุณเป็น pro player นะเก่งชิบหายเลยแต่มึงจะชนะทั้งวันไหมอ่ะกูถามหน่อยดิมึงเล่นนักแบบสามสิบเกมอ่ะ อันนี้แค่เล่นเล่นเกมอยู่บ้านเฉยๆนะ มันยังชนะไม่ได้ทุกเกมเลย แล้วคุณจะไปเอาอะไรกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่แม่งไม่ได้เตะแค่ในลีกเดียวมึงเตะบอลท่งบอลถ้วยด้วยแชมป์ลงแชมป์ลีก เอฟ เอ ครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่มึงจะมาฟอร์มนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ทิศทางเนี่ยมันมาดีแล้วเราเนี่ยสร้างทีมตั้งแต่กองหลังกองกลางกองหน้ามาดีแล้วเชซุสนี่ว่าถึงถึงมันจะไม่กองหน้าที่จบ จบตุ้มเดียวหานะแต่มันเป็น backup ที่ดีได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นการบ้านของ บอร์ดบริหารพี่ต้า นะครับว่า จะฟังแฟนบอลไหมหรือจะดันทุลังเอาปีกยิงอย่างเดียว ขนาดเป๊ปกวาร์ดิโอล่าที่ ผมว่าแม่งแม่งก็แข็งเหมือนกันนะแม่งแข็งกว่า อาจจะแข็งกว่าอาร์เตต้าด้วยเมื่อก่อนนะไม่ยอมเปลี่ยนเลยเล่นแบบแบบ possession ฟุตบอลอย่างเดียว แต่เดี๋ยวนี้คือแบบเขา เมื่อก่อนน่ะ เป๊ปกวาร์ดิโอล่าสังเกตอ่ะเขาจะชอบเล่นปีกแบบ technical อ่ะ ไม่ต้องเร็วแต่ว่ามึงต้องรู้ว่ายืนยืนตรงไหนต้องรู้ว่า จังหวะนี้ต้องทำอะไร เป๊ปจะชอบปีกแบบนั้นแต่เดี๋ยวนี้เหมือนด้วยความที่เขามีประสบการณ์หลายๆอย่างมา จากหลายๆลีกอ่ะเขายอมเปลี่ยนตัวเองไว้เมื่อเมื่อก่อนเขาจะชอบปีกสไตล์แบบเปโดอย่างเงี้ยคือไม่ได้แบบว่าเร็วจัดเร็วปี๊ดแต่ว่ารู้ว่าจังหวะไหนทำอะไรวิ่งสอดเข้าไปยิงอะไรอย่างเงี้ย เป๊ปไปชอบเดี๋ยวนี้เป๊ปเปลี่ยนใหม่ไม่จำเป็นต้อง false nine แล้วแม่งเอาฮาแลนด์เข้ามาไม่จำเป็นจะต้องปีก technical แล้วเอาปีกที่มีความเร็วอย่างโดกูเข้ามา อันนี้คือคนที่ยอมปลดอีโก้ตัวเองเพื่อการพัฒนานะครับผมเพราะฉะนั้น อาร์เตต้าเนี่ย มึงควรเอาเป็นแบบอย่างเขา หน้าเป้าเถอะกูไหว้ขอร้องอาร์เตต้า แล้วก็ขาย ขายไอ ไอไอเชียนั่นซะ มหาเทพเอ็นเกเทียกูขอร้อง ไม่มีทรงเลยเลยปกติผมดูบอลนะ ดาวรุ่งเนี่ย คือถ้าคุณ ตอนนี้ยังไม่เก่งเนี่ยแต่อย่างน้อยอ่ะสภาพร่างกายอ่ะต้องมี potential หน่อย potential เนี่ยหมายความว่าพัฒนาได้ อาจจะมีความเร็ว อาจจะเคลื่อนที่ได้ดี รู้ตำแหน่งยืน ตัวใหญ่บังบอลได้ แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย คุณเห็นอะไรบ้างไหมจากเอ็นเกเทียที่ผมพูดมาเนี่ย
Nope.
ผมถามจริงๆเออคอมเมนต์เข้ามา มันไม่ได้แค่หน้าเป้าอย่างเดียวเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าปีกสองฝั่งอ่ะ ถ้ามาร์ติเนลลี่เจ็บ ถ้าซาก้าเจ็บ ไอ้ทอสซาเนี่ย มันลงตัวจริงมันไม่ค่อยดีผมไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ถ้ามาลงสำรองอ่ะ แม่งเล่นดีเล่นดีมาก แต่ถ้าสองคนนี้เจ็บ แล้วทอสซาฟอร์มไม่มา ผมถามว่าใครจะเล่นลีดเนลสันเหรอผมเห็นมันลงมาแต่ละทีมแม่ง เหมือนลงไม้ครบไปงั้นอะ อารมณ์เหมือนเราเล่นแบบ เล่น อาร์ โอ วี แล้วเราแบบกดบอทให้บอทมาเล่นด้วยอะประมาณนั้นเลยนะ เออ ผมพูดแรงไปหรือเปล่าวะแต่อันนี้ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ยิ่งเล่นยิ่งมั่วเบื่อจะเชียร์ใช่ไหมผมบอกแล้ว คือ ระบบเดิมเล่นไปนานๆอ่ะ เขาจับทางได้ก็ส่วนหนึ่งนะแต่สิ่งที่ ต้องแก้แหละคือว่ามันตื้อเว้ยมึงมึงเล่น ชุดเดิมทั้งฤดูกาลไม่ได้เป๊ปอ่ะต่อให้ผู้เล่นมึงฟอร์มดีอ่ะ มันก็เปลี่ยนลงจนกรอบแล้วเออใช่ผมมาบ่นตั้งแต่ปีที่แล้วละ อย่างคนที่เป็นตัวอย่าง ที่ดีที่สุดนะบูกาโยซาก้าไอ้เหี้ยแม่ง แม่งวิ่งจนตะคริวแดกแล้วแดกอีกอ่ะ เกมต่อมาผมนึกว่าแม่งจะได้พักนะในแชมเปี้ยนลีกไอ้เหี้ยตาไอ้ตามันยัดลงในแชมเปี้ยนลีกไอ้เหี้ยใจคอมทำด้วยอะไรวะ ผมก็รู้แหละมันไม่มีใครแทนอ่ะแต่แบบ มันไม่รู้จริงๆว่ะมันก็ต้องซื้ออ่ะเออสเปซสปะยิงทิ้งยิงขว้างใช่ไหมนั่นแหละมันคือปัญหาว่ามันไม่คมเว้ย เราต้องมีหน้า ตัวเป้า เป็นแบบเป็น goal poacher เข้าฮอต คือมึงไม่ต้องเคลื่อนที่เยอะมึงไม่ต้องเกมสวยผมไม่ต้องการให้เกมสวยเกมเราเนี่ยอาร์เซนอลเราเนี่ย ขึ้นชื่อแล้ว possession ฟุตบอลครองบอลเยอะ เข้าทำสวยแต่คือแบบไม่จำเป็นเฮียมึง มึงไม่ต้อง มึงไม่ต้องครองเยอะแต่ขอให้แบบว่ามึงชนะได้ไหมล่ะสามแต้มเออกูขอแค่นี้แหละไม่ใช่หรอก ผมก็ต้องให้เครดิตอาร์เตต้าด้วยที่ตอนนี้ทีมเรามาถูกทางแล้ว ผมดีใจมากที่ทีมเรามาถึงวันนี้ได้แบบ แบบอย่างน้อยก็ได้ลุ้นแชมป์อ่ะเพียงแต่ว่า ถ้าจะไปให้สุดแล้วก็ ให้แฟนๆบอลมีความสุขนะ เออเสริมเถอะสมัยก่อนเรายังพอเข้าใจได้นะว่าแบบ ทีมเราแม่งมีหนี้สนามเยอะทำนะสนามเอมิเรตหนี้หกร้อยล้านปอนด์ตอนนั้นนะหกร้อยกว่าล้านพอจะหมดนี่ก็เพิ่งหมดไม่กี่ปีเนี่ย พอหมดปุ๊บมันเริ่มซื้อเดกเกนไลท์ร้อยกว่าล้าน มาเริ่มซื้อ โอเดกาดซื้ออะไรอย่างเงี้ยพวกมีชื่อเข้ามาบ้างอ่ะผมก็ดีใจนะผมว่ารับทีมเรามาถูกทางแล้วแต่ว่าถ้าจะไปให้สุดอ่ะ มึงก็ต้องพัฒนาตามคนอื่นด้วย คือแมนซิตี้ แม่งได้แชมป์จนเบื่อแล้วอะ มันยังไม่หยุดพัฒนาเลยมันยังไปทุ่มซื้อฮาแลนด์มา ที่ผมอยากได้แบบว่า make sense ที่สุดนะคือเซสโก้ของไลป์ซิก แต่ถ้าเอาแบบฝันเลยอะโอซิเมนซึ่งแบบอันนี้แม่งก็แม่งก็ฝันจริงอะ อืมใครมีกองหน้าคนไหนน่าสนใจคอมเมนต์มาหน่อย มีข่าวกับโซลันกี้ด้วยโซลันกี้ผมไม่ค่อยชอบว่ะ ผมว่ามาแล้วมัน มันจะดีขึ้นนิดหน่อยแค่นิดเดียว ดีตรงที่ว่าเราจะมีสไตล์ที่เราไม่ค่อยมี แบบเป็น target man ที่สามารถพิงบอลได้จะมีตรงนั้นขึ้นมาแต่เรื่องความคมเรื่อง เรื่องว่าคลาสฟุตบอลน่ะ ผมยังกังขาอยู่นะสำหรับโซลันกี้นะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ทีมเราส่งออกปีกแล้วก็ยึกยึกยักยักวนไปวนมากลางๆ อืมเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก sideway football ไว้มันเป็นตั้งแต่ยุคเวนเกอร์แล้วผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่ โค้ช กำชับไว้ หรือ เด็กเรามันไม่กล้ายิงเอง เหมือนกลัวเสียบอลง่ายก็เลยไม่กล้ายิงไกลหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าหลังๆเนี่ย สังเกตนะหลายเกมเหลือเกินที่แมนซีเนี่ยทำท่าจะไม่รอดไม่รอดนะแต่คนที่มาช่วยไว้อะ ยิงประตูชัยให้ทีมหรือยิงประตูแบบตีเสมอและเปลี่ยนเกมให้ทีมอะ คือโรดี้ สังเกตไหมอย่างเมื่อวานก็เหมือนกันตีเสมออะคือแบบ บอลแม่งก็เจาะไม่เข้าเหมือนกันอะเพราะว่ามันฮาแลนด์มันเจ็บเว้ย แม่งเป็น ไอ้จูเลียนอาวาเรสอะ คือสุดท้ายอะ มันคือความหลากหลายในการเข้าทำไง เราต้องต้องหลากหลายอะอันนี้โรดี้เขาแม่งมีลูกยิงไกลมี ยุค แบบบางทีแม่งเล็งเข้าไปในกรอบไปยิงเองอะเอออย่างเมื่อวานก็เห็นละ เราห่างกับซิตี้เยอะที่ไม่ติด อืมใช่ครับด้วยประสบการณ์ด้วยด้วยอะไรด้วยเขาแบบเขาได้แชมป์จนเบื่อแล้วอ่ะคือการโดนนำก่อนสำหรับเขาอ่ะเป็นเป็นเรื่องที่แบบว่า เขาเจอมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วไง คือเราดูเราเป็นแฟนทีมอื่นเราดูมองมองมองแมนซีเรารู้สึกว่า เดี๋ยวแม่งก็กลับมาได้เวลามันโดนนำนะเดี๋ยวมันก็กลับมาได้เราเราไม่ใช่แฟนแมนซีด้วยซ้ำเรายังรู้สึกมั่นใจเลยว่าแบบเดี๋ยวแม่งกลับมาได้แล้วมันกลับมาได้ตลอด อืม ใช่ไหมเราต้องเปลี่ยนสไตล์บ้างอย่างลิเวอร์พูลอย่างเงี้ย เมื่อก่อนก็ชอบปีกตัวเล็กเหมือนกันเดี๋ยวนี้พอได้ดีอาร์สมาเป็นยังไงโอ้โหเป็นเดอะแบกของทีมเลยนะ แล้วก็ผมเชื่อว่าอย่างกองหน้าอย่างกักโปอย่างเงี้ยไม่คิดว่ามันจะเอานะแม่งก็เอา กักโปนี่ก็บอลหลากหลายเล่นทั้งปีกเล่นปีกก็ได้เล่นหน้าเป้าก็ได้เล่นหน้าต่ำก็ได้ นูนเยสเนี่ยเดี๋ยวก็ยิง ปั้นอีกหน่อย มันมีศักยภาพทุกอย่างเลย ผม อย่างที่ผมเคยบอกอ่ะ คือ เด็กดาวรุ่งอ่ะจะเก่งไม่เก่งนะ ดูดูร่างกายดู potential อย่างหนึ่งอย่าง เลยคือดาร์วินตอนนี้มันไม่คมก็จริงนะ แต่คุณดูความเร็วแม่งดิดูสรีระแม่งดิ ดูความดู speed ต้นมันดูความ ความจมูกไวของมันอ่ะ มันอยู่ถูกที่ถูกทางตลอดมันยิงไม่คมแต่เดี๋ยวมันก็คมเพราะมันมี potential คือเมื่อไหร่ที่มันปรับตัวได้ แล้วมันมีความมั่นใจมีความแบบ มันจะถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะนักบอลอ่ะ มันจะมีความมันโตแล้วอ่ะ มันจะยิงแหลกเลยเว้ยผมจะเรียกแฟนบอล ในช่องผมเนี่ยว่าชาวบูลลี่ ทุกคนก็จะ ผมจะเรียกรวมๆว่าชาวบูลลี่ก็แล้วกันนะครับเพราะว่า ผมเรียกอย่างนี้เพราะว่าเวลาเราทีมเราเล่นไม่ดีเนี่ยเราก็จะมาบูลลี่ทีมตัวเองแบบนี้แหละนะครับ ซึ่งไม่ค่อยได้เห็น ที่ผ่านมาช่องผมคนดูน้อยมากนะผมจะเล่าให้ฟังนะสี่คนห้าคนเวลาไลฟ์สดทีนึงแต่วันนี้เนี่ยปีใหม่บวกกับแฟนอาร์เซนอลเล่นไม่ดีไอ้ที่คนดูเยอะ <laughs> ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีในการมาบูลลี่ทีมตัวเองในวันนี้นะครับผม ผมแฟนบอลลิเวอร์พูลแต่ดูบอลนอนบ่อยเพราะชอบการต่อบอลมันสวยดีนอนขาดหน้าเป้าแบบเห็นได้ชัดมากชัดแบบสุดใช่ไหมแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่จ้ะขอให้มีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับทุกคน แล้วเจอกันครับ